สวัสดีครับ ช่วงนี้มีข่าวเรื่องราวสำคัญมากๆสำหรับผู้ใช้ iPhone และ iPad นั่นคือ iPhone ถูกขโมย แล้วถูกเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID ในไม่กี่นาทีเท่านั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมเปลี่ยนรหัสผ่านได้เร็วขนาดนั้น สาเหตุหลักๆ เกิดจากเวลาที่เราปลดล็อกเครื่องในที่สาธารณะ ด้วยการแตะปุ่มตัวเลขบนหน้าจอเพื่อป้อนรหัสผ่าน โดยไม่ได้ใช้ Touch ID หรือ Face ID ซึ่งจังหวะนี้เองโจรผู้ร้ายจะคอยแอบส่องแอบดูว่าเราแตะตัวเลขรหัสผ่านอะไร โดยที่เราไม่ทันระวังตัวหรือไม่รู้ตัว จากนั้นโจรเหล่านี้จะพยายามหาทางขโมยเครื่องของเรา เมื่อได้เครื่องไปแล้วก็จะป้อนรหัสผ่านที่จำได้เพื่อเปิดเข้าสู่หน้าจอโฮมแล้วเข้าไปแก้รหัสผ่าน Apple ID ของเราได้ง่ายๆเลยครับ เพราะทันทีที่เหล่าโจรหัวขโมยได้เครื่องของเราไป แล้วป้อนรหัสผ่านตัวเลขที่เห็น ในตัวอย่างนี้สมมุติผมตั้งค่าง่ายๆ เป็นตัวอย่างในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ นั่นคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อเข้าไปที่หน้าจอโฮมได้แล้ว แค่แตะการตั้งค่า แตะบัญชี Apple ID ของเราด้านบน แตะคำสั่งรหัสผ่านและความปลอดภัยแล้วรอสักครู่ ในหน้าจอรหัสผ่านและความปลอดภัยที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งเปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องที่หัวขโมยจำเอาไว้ เท่านี้ก็สามารถตั้งรหัสผ่านได้แล้วง่ายๆแค่นี้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ Apple ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยครับ อย่างน้อยก็ให้ป้อนรหัสผ่านเดิมของบัญชี Apple ID ก่อนที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ ไม่ใช่แค่ป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่อง ก็สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลย ซึ่งในขณะที่รอให้ Apple แก้ไขเพิ่มความปลอดภัยในเรื่องนี้ เราสามารถไปตั้งค่าง่ายๆ เพื่อป้องกันตัวเองเอาไว้ได้ก่อนครับ แนะนำให้ตั้งค่ากันด่วนๆเลยครับ เริ่มจากในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะเวลาหน้าจอ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ ให้แตะเปิดใช้เวลาหน้าจอ ในหน้าจอแสดงคำแนะนำให้แตะเปิดใช้เวลาหน้าจอ ถัดมาระบบจะถามว่า iPhone เครื่องนี้สำหรับคุณหรือลูกคุณ ให้แตะ iPhone เครื่องนี้เป็นของฉัน แล้วรอสักครู่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนหน้าจอไปที่คำสั่งใช้รหัสเวลาหน้าจอแล้วแตะเลือกเพื่อตั้งรหัสผ่านครับ จากนั้นให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านตัวเลขสี่หลักที่ไม่ควรตรงกับรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องนะครับ และควรจะจำรหัสผ่านตรงนี้เอาไว้ด้วยครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถปิดใช้งานคุณสมบัติเวลาหน้าจอ หรือตั้งค่าคุณสมบัติเวลาหน้าจอได้ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งง่ายๆ เป็นตัวอย่างในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ โดยจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อตั้งแล้วหน้าจอจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้ป้อนรหัสผ่านยืนยันความถูกต้องอีกครั้ง จากนั้นระบบจะให้เราป้อน Apple ID เพื่อใช้ในการกู้คืนรหัสเวลาหน้าจอได้ ให้ป้อนชื่อบัญชี Apple ID ของเพื่อนๆ แล้วแตะตกลง จากนั้นป้อนรหัสผ่านบัญชีของเรา แล้วแตะตกลง ข้อความใช้รหัสเวลาหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนรหัสเวลาหน้าจอเพื่อให้เราทราบว่าตอนนี้เราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นให้เพื่อนๆแตะคำสั่งจำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัว แล้วแตะเปิดสวิตช์จำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัว ระบบจะให้เราป้อนรหัสผ่านของเวลาหน้าจอ ที่เราตั้งค่าเอาไว้เมื่อครู่นี้ครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ในหัวข้ออนุญาตให้เปลี่ยน เราจะไปตั้งค่าง่ายๆกันสองรายการครับ เริ่มจากให้แตะการเปลี่ยนแปลงรหัส ในเมนูตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะไม่อนุญาตเพื่อไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วแตะย้อนกลับ รายการที่สอง ให้แตะการเปลี่ยนแปลงบัญชี ในเมนูตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะไม่อนุญาตเช่นกันเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลง เท่านี้ก็เรียบร้อย ปลอดภัยแล้วครับ เมื่อเราแตะย้อนกลับไปถึงหน้าจอหลักในการตั้งค่าของระบบ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านบนสุดตรงบัญชี Apple ID ของเราจะกลายเป็นสีเทา ไม่สามารถแตะเข้าไปตั้งค่าอะไร หรือแตะเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID ของเราได้อีกต่อไปแล้วครับ เราลองมาดูตัวอย่างการใช้งานตั้งแต่หน้าจอล็อกของเครื่องกันเลยครับ เมื่อเปิดหน้าจอขึ้นมา สมมุติว่ามีคนแอบจำรหัสผ่านของเราแล้วขโมยเครื่องไป เมื่อได้เครื่องไปแล้วทำการปลดล็อกเครื่องเพื่อเข้าสู่หน้าจอ Home ในหน้าจอ Home เมื่อเปิดการตั้งค่าขึ้นมา ก็จะไม่สามารถแตะบัญชี Apple ID ของเราด้านบน เพื่อเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านได้อีกต่อไปครับ วิธีที่จะเปิดการตั้งค่าตรงนี้ได้ ต้องเข้าไปที่การตั้งค่าเวลาหน้าจอ แล้วปิดใช้เวลาหน้าจอ หรือเข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าก่อน ซึ่งต้องใช้รหัสผ่านของเวลาหน้าจอแยกต่างหากที่เราตั้งค่าเอาไว้ ที่ต่างจากเวลาปลดล็อกเครื่องนั่นเองครับ ซึ่งทำให้โจรหรือขโมยไม่รู้รหัสเวลาหน้าจอตรงนี้ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขการตั้งค่าได้ ซึ่งการป้องกันนี้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นครับ เพราะแม้ว่าจะมีคนใช้ Face ID หรือ Touch ID ในการปลดล็อกเครื่องของเราเข้าสู่หน้าจอโฮมได้ แต่ถ้าไม่รู้รหัสผ่านเวลาหน้าจอ ก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้เช่นกันครับ นี่เป็นขั้นตอนง่ายๆที่เราสามารถป้องกันตัวเองไว้ก่อนได้ แล้วรอให้ทาง Apple เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นในการตั้งรหัสผ่านใหม่ของ Apple ID ไม่เพียงเท่านั้นยังซ่อนการตั้งค่าในส่วน Touch ID และรหัส หรือ Face ID และรหัสออกไปจากหน้าจอการตั้งค่าของระบบอีกด้วยครับ ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีก อีกวิธีคือการเปลี่ยนการตั้งรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องจากตัวเลขให้เป็นตัวอักษรและตัวเลขผสมกันแทน ซึ่งเวลาแอบส่องจะจำได้ยากกว่ารหัสผ่านที่เป็นตัวเลขสี่หลักหรือหกหลักนั่นเองครับ ถ้า Apple แก้ไขเรื่องนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆรีบไปตั้งค่ากันด่วนๆตอนนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ